สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับ yoko spa milk salt นะครับก็ตัวนี้ครับเป็นเกลือขัดผิวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาซื้อมาขัดผิวนะครับ แต่ว่านะครับตัวนี้บอกนะครับช่วยในเรื่องของอะไรทำให้ผิวขาวขึ้นนะครับ แต่ว่าความจริงอ่ะพี่อันไม่ได้ซื้อมาเพื่อว่าให้ผิวขาวนะครับ เพราะว่าตามปกติอะครับเวลาเราขัดอาบน้ำอ่ะมันจะไม่ได้สะอาดแบบเต็มที่นะ เราจะเป็นต้องใช้ระยะเนี่ยใช้เกลือมาขัดผิวนะครับเพื่อให้ขี้ไคลอะไรให้มันออกดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าก็ใช้ไปแล้วนะครับครึ่งถุงก็ยังไม่รู้สึกว่ามันขาวขึ้นนะเพราะว่าหลักๆที่อันซื้อมาไว้แบบขัดในส่วนที่แบบว่าที่เป็นไคลที่มันอยู่ในตามร่างกายนะเพราะว่านะครับสบู่มันไม่พอนะครับนี่พี่อันให้ดูนะครับ ลักษณะนะครับเกล็ดเกลือก็อย่างนี้นะครับ ส่วนกลิ่นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีความหอมดีนะครับ แล้วตอนใช้เนี่ย เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดเทียบกับเกลือนะครับ ไอเนี่ยมันบาดผิวน้อยกว่าเกลือนะครับ แต่ว่า เวลาใช้พี่ก็รู้สึกบาดผิวอยู่นิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้นะเวลาที่พี่ใช้จริงนะครับเวลาไม่ต้องการบาดผิวอ่ะพี่ก็จะมีการผสมน้ำผสมอะไรพวกโลชั่นอะไรไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ทาทาทานะครับ แล้วก็นะครับรออันนี้เขาบอกให้รอ3นาทีปกติพี่ไม่รอถึง3นาทีอ่ะพี่ก็รอสักนาที2นาทีนะครับ แล้วก็ขัดออกนะครับ ก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ เพียงแต่ว่า ก็บาดพุ่งตรงนะ บาดผิวน้อยกว่าเกลือนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องใช้อะไรมาผสมนะ เพราะเกิดขัดเปล่าๆยังรู้สึกบาดผิวไปนิดนึงนะครับ ก็อาจจะคุณอาจจะผสมด้วยสบู่เหลวนะ หรือว่าโลชั่นก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่ก็จะผสมด้วยสบู่เหลวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขัดมาในตัวนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าตัวนี้ใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านมาให้แล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปติดต่อเองนะครับพี่อันไม่ได้ขายนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยใช้ไปแล้วครึ่งถุงอะนะครับ ก็แบบเฮ้ยค่อนข้างที่จะดีนะกับราคาที่มันไม่ค่อยแพงนะครับ โอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เริ่มที่ใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะครับ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หรือนะครับสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องเพียนได้ครับ โอเคครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า